ครับ เสาร์นี้ เก็บตั๊กแตนครั้งที่สอง ครับ ได้หกขีดที่เก่าละพี่น้อง หกขีดก็เอาห้าขีดที่เก่าละแถมพี่น้องที่เก่า ครับ อันส้มเก็บมือว่านนี่ส่งลูกค้าหมดแล้วทั้งหากล้องแล้ว มื้อนี้ก็ได้อีกหากล้อง ครับถ้าพี่น้องสนใจ ทักมาได้สั่งมาได้ ขีดละพันที่เก่าละพี่น้องแถมอีกต่างหาก ได้ถือว่าได้ขีดบัวหมดละแพ้สองขีดหมดละผมแถมคือเขา ครับพี่น้องสนใจทักมาได้ทั้ง ช่องของผมช่อง YouTube ช่อง ฟาร์มแพะมือใหม่หรือเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด แต่พี่น้องเบิ่งว่าท่านเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะพี่น้องเด้อ คอยโทรมาหากันใครมีตลอดครับใครมีตลอด เดี๋ยวนี้ ออกจากไข่แล้วก็มีโตมันเดียวโตเดี๋ยวนี้สำรอง สองสองขอกสองฟาร์มเนี่ยครับ ตัวนี้บองนี่ขายโตแล้วนี่ ขายโตแล้วแต่ ช่วงนี้ นี่ออกสำรองนี่มีมีให้พี่น้อง สมมติสุดนี่หมดยังมีสุดใหม่อีกต่างหากล่อพี่น้อง ครับยังมีให้ตลอดพี่น้องสนใจสั่งมาได้ ทั้งช่องของผม ช่องฟาร์มแพะมือใหม่ ถือถือคือกับสมภาร แสงโนราชทุกวันนะ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปแต่พี่น้องเบิ่งฟังประท่านจำประท่านเนาะครับเนาะ ครับครับครับ โอกาสนี้ก็ได้มาเบิ่งกัน เรียบเด้อพี่น้องก็กดติดตามนะ กดไลค์กดแชร์เพราะว่าลงอะไรก็จะได้เห็นกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับครับฝากไว้ที่นี่นะครับ